มาแล้วครับขบวน ด่วนที่ แปดสิบสี่ นะครับ ต้นทางตรังนะครับ ไปทางกรุงเทพนะครับ วันนี้นะครับพอขอรอคุณพี่ปุ้ยนะครับ มาทำขบวนนะครับ คุณพี่ปุ้ยของน้องๆหรือว่าคุณพี่ปุยนะครับ ตอนถึงสถานีโพธารามนะครับล่าช้า แปด นาทีนะครับ ถึงสถานีบ้านโป่งล่าช้าแค่ ห้า นาทีเท่านั้นนะครับ ตอนนี้กำลังมาแล้วครับ จี อี เอ นะครับ วันนี้คุณพี่ปุยนะครับทำขบวน ด่วนที่ แปดสิบสี่ นะครับ นี่นะครับด่วนที่ แปดสิบสี่ คุณพี่ปุยนะครับ นี่นะทำขบวนด่วนที่ แปดสิบสี่ ครับพี่ปุยสวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ ทำเวลาดีมากๆนะครับวันนี้นะครับ คุณพี่ปุยของน้องๆไปแล้วนะครับวันนี้ทำขบวนด่วนที่ แปดสิบสี่ นะครับพ่วง ปรับอากาศชั้นหนึ่งมาหนึ่งคันนะครับชั้นสองมาสี่คันนะครับสำหรับขบวนด่วนที่ แปดสิบสี่ นะครับ ต้นทางตรังนะครับไปทางกรุงเทพนะครับวันนี้คุณพี่ปุย มืออาชีพนะครับทำเวลาดีนะครับ ถึงสถานีบ้านโป่งล่าช้าแค่ห้านาทีนะครับ ก็ถือว่าทำเวลาแต่ละสถานีทำได้ดีคาดว่า ถ้าถึงปลายทางนะครับน่าจะเข้าตามเวลานะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ